ล่วงเลย
ขวาก่อนขวา
ถ้าเมานี่ไม่มา
มือซ้าย
ชนค่ะ
ขวา สามเย้
มือที่ไม่บังหน้าตัวเองไง
เอ้ากู
เอาไป
ก็โดนบัง
โอเค
เอาไปเอาไป
กูก็บังเจนเหมือนเดิม
เอาต่ำๆก็ได้ต่ำ
มึงไปบีบให้เขา
ไม่กูต่ำ
โอเค
ต่ำก่อนแล้วค่อยยก
หนึ่งสองสาม กูจะไปดูว่ามันเป็นยังไง
ใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อ
หนาวเย็นสักแค่ไหน
หนาวแล้ว
จะมีอะไรอุ่นกว่านี้ อยู่ในความรัก อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร
มันไม่ดีเหรอไหมเนี่ย
แต่รู้ว่ามีเธอ
ดังอยู่
เธอที่เข้าใจ
ดังไหมดังไหม
อันนี้น่าจะเป็นไมค์ของลำโพงแม่
หัวใจอุ่นดี
ไม่มีดังไหม
เนี่ย
ต้องไปข้างหลังเลยต้องไปข้างหลังเลย
เนี่ยเรามาแล้วคุยเรื่องของการ
ออมบอกว่าเป็นคนจาน
อันนี้วิดีโอ
แต่ละคนว่าเอาให้ขาดเอาให้ขาดเป็นแล้วเจะของคนได้ไปลง
ไม่ได้ขาดบ้านคือแต่ไม่ขาดความลับเนี่ยไม่ขาดหรอกประเทศไทย
ให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบ่
หัวใจหนึ่งที่
เราก็ได้ฟังอยู่แต่ร้องไม่เป็น
แต่ไม่ร้องทุกเพลง ไม่แต่กูชอบมันมากเลยล่าสุดที่มันถ่ายลูกระนาดลงอ่ะ
กูถ่ายแล้วนะ
นี่แหละชีวิต
ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
ที่ยังคงวางไว้
เราทดสอบ
ได้สดอีน้ำเหรอ
ให้เธอ
เห็นกูกิน
ตอนแรก
ไก่ไหม
กูตกใจ บอกกูนึกว่า อะไรวะขยับอยู่ตรงนั้น
ออมเอง
ทุกอย่าง
น้องเนยไปนอนเหรอ
ใช่วันนั้นมันปีใหม่มันกินหลายอ่ะกินถึงตี 1แล้ว แล้วมันอะกระเพาะไม่ค่อยดี
เพื่ออะไร
เป็นตลอดเลย
ฉันไม่มีเหตุผล ใด ให้เธอ
ไม่กินข้าว
รักมันมีเหตุผล
แล้วก็กินแบบเนี้ยกินเผ็ดๆเคยไปหาหมอเป็นนั่นน่ะ
ในตัวของมัน ฉันแค่ทำสิ่งนี
อะไรวะกระเพาะอัก้เสบอะไรอย่างนี่แหละ
ที่ใจ
แต่อีนุกก็ยังอ้วนเป็นอยู่เนาะสัวตอนที่มัน
ต้องกา ร เหลือแค่เธอจะยอ
มันดูดีขึ้นนะมันอวบ
ตอน
อ้วนขึ้น
ม
นั้นน่ะมันผอม
หน่อย
รับมันไป
มากผอมจนไม่คิดว่ามันจะโต
อยู่ที่เก่ามันทำงานหนัก
ก็ เกิดยุคเดียวกันมึงร้องเพลงได้หมดแหละอย่างเงี้ย
แบบพอใช้งานตีหนึ่งตีสองก็ยังอยู่บ้านอ่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ตอนแบบที่เราเรียนน่ะ ตอนนั้นน่ะ
เออ
ที่มึงผอม
แต่กูก็รู้กูก็คิดว่ากูอ่ะจะอะไรนะจะอ้วนขึ้นไม่ได้ใช่แต่ว่ากูก็คิดอยู่นะกูไม่น่ากินเลยเพราะว่าตอนนั้นนะทั้งแบบหายามากินให้อ้วนใช่ไหม
จะไม่โตขึ้นเลย ก็ไม่อ้วนเนาะ
แล้วก็กินข้าวแล้วก็นอน นอนแบบกินแล้วนอนเขาบอกว่ามันเป็นพุงมีอะไรเงี้ย
เออ
เธออาจไม่รู้และ
แล้วมันมาเป็นตอนนี้
ตอนอายุเยอะ
ยัง
อายุเราเยอะ
เออ ไม่น่าเป็นอย่างนั้นไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
เบียร์ช้างไหมอ่ะ
มันได้
ทำไมอ่ะ
ก้อยนะ
ใส่หัวทำไม
ตับเลือกกรรมพันธุ์เหรอ
แต่ก้อยขนาดมันมีลูก มึงแต่มันมีลูกได้นะ
มันเก่ง
เออ
มันเก่งนะ
แต่กูคิดว่าขนาดตัวน่าจะไม่เป็นผลหรอกกูว่าข้างในนี่แหละ
มันมีแบบงงๆมันแบบ
เพื่ออะไร
เหมือนประจำเดือนมันไม่ค่อยมาอยู่แล้วก้อยนะ
ฉันไม่มีเหตุผล
มันก็เลยแบบไม่ได้เอะใจอะไรอย่างนี้นะ
ใด เธอ
แต่มันแข็งแรงมากเลยนะ ถ้ามันมีลูกได้ในขณะที่มันตัวเล็กมาก
รักมันมีเหตุผล
อืม
ในตัวของมัน
อีเปิ้ลมึงต่อยยัง
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ
มีไหม มีไหม ขนาดเนี่ยกูคิดว่าแข็งแรงยังไม่ได้มีเลยดูอีก้อยตัวเล็กๆยังมี
ต้องกา รเหลือแค่เธอจะยอมรับมันไป
พอจะอยากมีไง
นุกไปหาหมอไหม
รถผสม ไม่วนนะที่นี่ไม่วน
เคยไปพี่กายอะ
ต้องขออีกเพลงหนึ่ง
เออ
อสุจิ
<laughs>
อสุจิน้อย
เพื่อใคร
ไอ
รอบเยี่ยมคนเดียว
ไอเพลงอะไรวะ
ตาสเปิร์มน้อย
ของดังอะอะไรนะ
อืม
ตัวอสุจิ
เขาตรวจเหรอ
ไม่ใช่
น้อยใช่
ตรงไหนของหัวใจเธอ
เขาให้เข้าห้องแล้วก็ให้ไป
อ๋อ แค่อยากรู้
เออตรว
<laughs>
ใช
จไง
่
อสุจิน้อย
เพลงอะไร
เฮ้ยเบียร์เพื่อนหมดเพื่อน
แต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็นหมันถ้าเป็นหมันมัน16 ล้านตัวแต่แกมี18 ล้านตัว แต่ถ้า
อ้วนเปิดให้หน่อย
คนปกติอ่ะ20 ล้านตัว
ใจ
ตรงไหนของหัวใจ
ฉันต้องการ
กินเหล้าไง
เหลือแค่เพียงเธอยอ
แล้วมันก็ฝ่อไง
มรับมันไป
อสุจิฝ่อ
อสุจิฟอร์
ใช่
มันน่าจะยาคุมมันอยู่ในร่างกายอยู่ไง
ใครบอกว่าไม่อยากร้องเพลงวะ
พูดอสุจิฟอร์
อุ๊ย <laughs>
อสุจิฟอร์
อสุจิฝ่อ
กินยาคุมมานาน
มึงกินตลอดเหรอ
ผล
ใช่
ในตัว
กูอะไม่เคยกินเลย
ของมัน
แต่ว่ากูเห็นคนนึงอ่ะเขากินยาคุมมึงอยู่ดีๆเขาหยุดกินแล้วมีเลยอ่ะ
กับพี่เชนอ่ะกิน อะไร มันก็แล้วแต่คนแต่
เหลือแค่เธอจะยอมรับมันไป
แม่บอกว่า แม่ก็เป็นเหมือนกันเพราะว่ามันต้องประมาณ 8 ถึง 9 เดือน
สุดท้ายนะเพลงสุดท้าย
ยามันก็จะแบบละลายไม่ใช่ว่า
อ่ะขอเพลงสุดท้ายแล้วจะไม่แย่งไมค์เพื่อนละ
ไม่ใช่กินแล้วหยุดกินแล้วมันจะมีเลยนะ
แต่ว่ามึงหน้าดีขึ้นนะเนี่ย
เออ
หน้าดีขึ้น
ใช่มันน่าจะ
หน้าดีกว่าตอนกูอยู่กรุงเทพอีก
เหลือแค่เธอจะยอมรับมันไป
อ๋อ
อยู่ตอนนี้
ลองหนอ เดินจงกรมเอาจริง
เธอจริงจังแค่ไหน
ไม่ได้
ๆถ้าเราคิดไปว่าถ้าเราไปแล้วทรมานอ่ะมันก็ไม่ได้ไงอีน้ามันคงคิดว่าแบบ
ทุกครั้งที่เดินจับมือ ฐานะเราคือ
เออ
อะไร
ได้รับปากแล้วไปก็
เปิดใน YouTube
คนรักใช่ไหม
ไปอะไรอย่างเงี้ย แต่วันแรกน่ะมันจะทรมานวันที่สองน่ะมันจะชินวันที่สามอีน้ายังไม่อยากกลับกูอยู่ต่อได้อยู่นะ
หรือแค่เพื่อนคนหนึ่ง ถามว่ายิ้ม
วันแรกน่ะ
3วันเลยเหรอ
ไป
เราไม่รู้เรานอนไม่หลับ
นะ ก็หาว่า
กลัวผี
เพราะวันที่สองเรากินยาแก้แพ้น้ำเนาะรับดีมันยั้งตื่นมาสดชื่น
ฉันก้าวก่า ฉันแค่ถามจะไปไหนเธอก็บอกห้ามหึง
ขาก็จะปวด
วันนี้ยังคุยด้วย
เอวก็จะปวดวัน
เออ
ดี
แรก
มันต้องนั่ง
พรุ่งนี้ก็เป็น
แต่เขาทนอยู่แบบ
อย่างหนึ่ง
3วันขึ้นไปนะก็จะชิน
เป็นอย่างนั้น
ไอตัวกูน่ะกูตั้งใจไปอยู่แล้วว่าจะไปแค่ปีละครั้ง
ฉันก็เลยคาใจ
ปฏิบัติธรรมนะ
แค่อยากรู้ว่าฉันเป็นใคร
ที่ไหนก็ได้นะแต่ปีละครั้งแค่นั้นจะไป
inner มาเต็ม
อยู่ตรง
บ่อยนะไม่
มาก
ไหนของหัวใจ
ได้เลย
ขอรัดขอรัด
เธอ ให้อยู่ใช่ไหม
อ้อรัดอย่างคือบ่ตรงที่
หรือให้ไปดีกว่า
ไม่ตรงก็ไม่ตรง
ให้เป็นคนครึ่งครึ่งกลางกลางแค่ลมอ้างว้างแค่บางเวลาหรือเปล่า
ไม่วนนะไม่วน ไม่วนนะ
ไม่วนไม่วนวนตัวเอง
หรือแค่เงา
วนอยู่ที่เดิม
วนตัวเอง
ฉันไม่เข้าใจเธอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สรุปว่าเพลงนี้ ใครไม่เข้าใจ
ไม่พอใจถึงไม่หนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี
อ๋อ
อาจจะมีน้อย
ใช่อะ
แต่ไม่ขอให้มีมากมา
ยังไม่ได้พักสักวันเลย
ย
จะตายแล้วเนี่ย
มีแค่พอดี มีแค่พอใจถึงต้องวางกาย
หนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี
หัวใจอุ่นดี
ไง
อุ่นแก๊ก
หนาว
ที่เป็นโรคร้ายจะอยู่หรือตายเหมือนกัน เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี
ไม่เคยฟัง
แล้วเธอไปอยู่ไหนกันความจริงเธอถูกขู่ฆ่าขู่เข็นทั้งเช้าเย็นไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน จะกลับมาเมื่อไรนั้น ไม่รู้เลย
เคยได้ยินไหมนุก
สวดมนต์ขอ
การหายใจ
พร อยากจะมีโอกาสอีกคนจะรายมนต์กับสายน้ำจันทร์
โอ้หนาวหนาวหูอ่ะเลยตอนนี้
เพื่อจะได้หลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ใจที่ฉันไม่เคย
ให้เธอ
พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันอยู่เพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป โดยไม่รู้จักเธอ เพลงอย่างนี้มันมาเป็นเพลงรักด้วยนี่มันเป็นเพลงเลิกกัน
เนี่ย เพลงรักไงอะ
มันเป็นเพลงเลิกกัน
มันบ่
อุ่นใจแล้วคือมีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักอุ่นใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้ อยู่ในความรัก
ได้อยู่
อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ
อันนี้เพลงคู่เหรอ
หนาวกาย
เพลงคู่รัก
หัวใจอุ่น
เพลงคู่รัก
อันนี้เพลง
เพลงครอบครัว
เพลงครอบครัวกอดกันเร็วรักกัน เธอที่เข้าใจ
เอานุก
ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี
คู่รักสามคน
แก้วภาษา แก้ว สามก๊กเลย แก้ว
นิ้วชี้นิ้วชี้
มันเป็น
เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวง เจอแต่คนลวงลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือ นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง และขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี มีไหมแถวนี้อย่าโปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ
นะแหม ฉันก็เลยว่า
ไม่บอกว่าฮัลโหล พี่ปาด
ฉันเอาปลาร้าปลาร้าแต่ว่า